สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทุกท่าน วันนี้แจ้งข้อมูลข่าวสารดีๆในโครงการเราชนะ ตอนนี้โครงการเราชนะนะคะ ได้ขยายเวลาในส่วนของการลงทะเบียนออกไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ประชาชนรับเงินใช้จ่าย เจ็ดพัน บาท ลงทะเบียนก่อนสงกรานต์แน่นอน ซึ่งข้อมูลข่าวสารนี้อัปเดตล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ค่ะ
มีนโยบายขยายเวลาออกไปในส่วนของการลงทะเบียนโครงการเราชนะเป็นครั้งที่สามสำหรับกลุ่มนี้จะได้รับเงิน เจ็ดพัน บาท และเริ่มลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องและเรื่องราวข่าวสารดีๆกันในวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง Esan Zap อีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงิน เจ็ดพัน บาทในโครงการเราชนะ ตอนนี้โครงการเราชนะขยายระยะเวลาออกไปอีกค่ะ จนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับการลงทะเบียนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้รับเงิน เจ็ดพัน บาท เตรียมลงทะเบียนในกลุ่มนี้เลยค่ะ ลงทะเบียนก่อนสงกรานต์แน่นอน ล่าสุดนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารจากทางกระทรวงการคลังขยายเวลาลงทะเบียนเราชนะในกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ภาวะพึ่งพิงนะคะ ผ่านหน่วยลงทะเบียนเคลื่อนที่ออกไปจนถึงวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัปเดตข้อมูลล่าสุดจากทางกระทรวงการคลัง นางสาวกุลยาตันติเตมินค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้มีนโยบายให้ขยายระยะเวลาการลงทะเบียนหรือว่าเปิดรับลงทะเบียนออกไปเป็นครั้งที่สาม เฉพาะกลุ่มนะคะ คือกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับภาวะพึ่งพิง ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ทุพพลภาพ ผู้ป่วยติดเตียง ที่ไม่สามารถเดินทางออกจากที่พักอาศัยได้และจำเป็นต้องได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ จากเดิมที่สิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นขยายระยะเวลาออกไปครั้งที่สาม เป็นวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยค่ะคุณผู้ชม ขณะที่ความคืบหน้าของโครงการเราชนะนะคะ ณ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมที่ผ่านมา มีผู้ได้รับสิทธิ์แล้วก็ใช้สิทธิ์ไปแล้วนะคะ ทำให้เศรษฐกิจนะเดินหน้าแล้วก็หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเป็นจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางกระทรวงการคลังได้ออกมาพูดถึง การใช้จ่ายของผู้ประกอบการร้านค้าธงฟ้าแล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีทั้งผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะ คุณผู้ชมทำให้เศรษฐกิจขับเคลื่อนไปได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางกระทรวงการคลังออกมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามีการขยายระยะเวลาโครงการเราชนะออกไปเป็นครั้งที่สาม สำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนภาวะพึ่งพิงถึงวันที่เก้าเมษายน ซึ่งท่านจะได้รับสิทธิ์อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทเลยนะคะ คุณผู้ชม ถือเป็นเรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆนำมาอัปเดตกันในวันนี้ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ผู้พิการผู้สูงอายุผู้ทุพพลภาพนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์รับเงิน เจ็ดพัน บาทใช้จ่ายในโครงการเราชนะได้ทันทีค่ะ Esan Zap นำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาฝากในวันนี้หากคุณผู้ชมชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ